สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ จากร้าน Classy Nail ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำร้านให้ทุกคนได้รู้จักกัน ร้านของเราตั้งอยู่ตรงโลตัสซิตี้พาร์คบางพลีนะคะ อยู่หลังตลาดใจโต จากปากซอยเข้ามาทางซ้ายมือ 100 เมตรนะคะ เลี้ยวเข้าซอย Business Town ซอย 2 ได้เลยค่ะ ส่วนของการบริการของที่ร้านนะคะ ก็จะมีทาสีเจล ตัดหนังมือตัดหนังเท้า ตัดเล็บขบ ต่อเล็บเจล ต่อเล็บ PVC ต่อเล็บอะคริลิกนะคะ แล้วรวมไปถึงการดูแลการรักษาเล็บขบ การดูแลการรักษาเล็บที่แตกหัก หรือเล็บที่มีปัญหาต่างๆ ที่ร้านก็จะมีแว็กขนแขนแว็กขนขาให้อีกด้วยนะคะ ร้านของเราเปิดบริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะมาใช้บริการของที่ร้านนะคะ รบกวนลูกค้าโทรนัดจองเข้ามาก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง walk in เข้ามาเพราะบางทีอาจจะมีคิวอยู่ ก็จะไม่สะดวกได้รับนะคะ รบกวนลูกค้าติดต่อเบอร์ที่ 0959532646 นะคะ หรือเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยเป็น ID Line นะคะ กดลิงก์ข้างบนได้เลยนะคะ ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจมาใช้บริการที่ร้านเรานะคะ ทาสีเล็บต้อง Classy Nail สีสวยอยู่ทนอยู่นานก็ต้อง Classy Nail การดูแลรักษา Classy Nail เท่านั้นนะคะ